ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผย ทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณ คอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย
เสียงฝนกระหน่ำนอกหน้าต่างห้องสมุดเก่า แสงไฟสลัวส่องผ่านชั้นหนังสือไม้เก่าที่เรียงรายจนถึงเพดาน ราตรีนั่งอยู่ที่โต๊ะมุมห้องใบหน้าจดจ่อกับหนังสือรวบรวมคดีที่ไขไม่ได้เธอปรับแว่นตากรอบดำพลางจดบันทึกด้วยลายมือเรียบร้อย คดีโรงพยาบาลร้างเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มีคนไข้เสียชีวิตอย่างน่าสงสัยทุกคืนที่สามหลังเที่ยงคืน ราตรีพึมพำขณะจด จู่ๆอุณหภูมิในห้องก็ลดต่ำลงอย่างผิดปกติ ราตรีเริ่มรู้สึกหนาวสั่นไอเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง อีกแล้วเหรอเดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง ราตรีพูดเสียงสั่นก่อนที่ร่างจะแข็งทื่อ วิญญาณพยาบาลสาวในชุดขาวค่อยๆปรากฏตัวเธอเข้าสิงร่างราตรีอย่างนุ่มนวล บนดาดฟ้าตึกเก่าในละแวกนั้นปักษานั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพลางมองดูสายฝนที่ตกกระหน่ำเฮ้อไม่มีวิญญาณรวยๆมาจ้างบ้างเลยปักษาบ่นพลางตักบะหมี่เข้าปาก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเบอร์ของบรรณารักษ์ห้องสมุด อะไรนะเจ๊ราตรีเป็นอะไรที่ห้องสมุด หรือเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้ปักษารีบลุกขึ้นทิ้งบะหมี่ครึ่งถ้วย ที่ห้องใต้หลังคาบ้านไม้เก่าลุงดำนั่งแกะสลักไม้มะยมท่ามกลางควันธูปหอม ไอ้หนูปักษาต้องการเจ้านี่แล้วล่ะ ลุงดำพูดพลางเคาะไม้มะยมเบาๆปักษาวิ่งฝ่าสายฝนมาถึงห้องสมุด เขาเห็นราตรีนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะดวงตาของเธอเหม่อลอย เจราตรีเป็นไงบ้างปักษาเดินเข้าไปใกล้ๆช่วยด้วยต้องหยุดเขาก่อนจะมีคนตายอีกเสียงแปลกๆดังออกมาจากปากราตรี ปักษาสังเกตเห็นรอยแดงที่คอด้านซ้ายของราตรีจุดที่วิญญาณมักจะเข้าสิง เดี๋ยวผมช่วยเองปักษายื่นมือไปแตะที่ไหล่ราตรี ภาพความทรงจำพรั่งพรูเข้ามาทางเดินในโรงพยาบาลยามดึกเงาดำเคลื่อนไหว ในความมืดเสียงกรีดร้องของคนไข้ โอ๊ยปักษาผงะถอยหลังเลือดกำเดาไหล ราตรีค่อยๆฟื้นคืนสติเกิดอะไรขึ้น นายเห็นอะไรมา มีบางอย่างเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลร้างนั่น และวิญญาณพยาบาลคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ ปักษาเช็ดเลือดกำเดา ที่บ้านลุงดำปักษาและราตรีนั่งล้อมวงกินข้าวต้มร้อนๆ พรุ่งนี้จะไปสืบที่โรงพยาบาลหรือ ลุงดำถามพลางเคาะไม้เท้า ครับต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ปักษาตอบ งั้นเอานี่ไปด้วย ลุงดำยื่นไม้มะยมแกะสลักให้ มันจะช่วยป้องกันวิญญาณร้าย ขอบคุณครับลุง ปักษารับมาถือไว้ ระวังตัวด้วยล่ะ โลกนี้ไม่ได้มีแค่คนเป็นกับคนตาย ลุงดำพูดทิ้งท้าย ดึกคืนนั้นปักษานั่งเขียนบันทึกบนหลังคาตึก คดีโรงพยาบาลร้างวิญญาณพยาบาล การตายปริศนา เขาจดทุกอย่างลงในสมุดบันทึกเล่มเก่า ราตรีนั่งอ่านหนังสือข้างๆ พรุ่งนี้ฉันจะค้นข้อมูลเพิ่มในห้องสมุด ได้เลยเจ๊แต่อย่าให้โดนผีเข้าอีกล่ะ ปักษาแซว เดี๋ยวเธอไอ้เด็กเวร ราตรีตวาดแต่มุมปากยกยิ้มเล็กน้อย สายฝนยังคงโปรยปรายคดีปริศนาในโรงพยาบาลร้างกำลังจะเริ่มต้น แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างโรงพยาบาลร้าง เงาของปักษา และราตรีทอดยาวบนพื้นทางเดินที่เต็มไปด้วยเศษกระจกและใบไม้แห้ง โรงพยาบาลนี้ร้างมา ยี่สิบ ปีแล้ว หลังจากมีคนไข้ตายติดๆกันหลายราย ราตรีอ่านจากสมุดบันทึก แปลกที่มันเกิดแค่วันที่หกของทุกเดือน แถมต้องเป็นหลังเที่ยงคืนด้วย ปักษาพูดพลางกวาดไฟฉายไปรอบๆ เสียงลมพัดผ่านระเบียงทางเดินกลิ่นยาเก่าๆยังคงอวนในอากาศ เดี๋ยวนะฉันเจออะไรบางอย่าง ราตรีชี้ไปที่ปฏิทินเก่าที่แขวนอยู่บนผนัง ดูนี่สิมีคนวงกลมวันที่หกของทุกเดือนไว้ แถมเขียนเครื่องหมายกากบาทสีแดงกำกับด้วย ราตรีส่องไฟฉายส่อง จู่ๆอุณหภูมิก็ลดต่ำลง ราตรีเริ่มรู้สึกหนาวสั่น อีกแล้วช่วยด้วย ราตรีพูดเสียงสั่น วิญญาณเด็กชายในชุดคนไข้ปรากฏตัว เขาเข้าสิงร่างราตรี พี่ต้องช่วยหนูเขากำลังจะทำอีกแล้ว เสียงเด็กดังออกมาจากปากราตรี ปักษารีบคว้าไม้มะยมที่ลุงดำให้มามันเรืองแสงเขียวอ่อนๆ ใครกำลังจะทำอะไร ปักษาถามพลางจับไหล่ราตรี ภาพความทรงจำปรากฏขึ้นห้องผ่าตัดในยามดึกกลิ่นธูปและเทียนไข เสียงสวดมนต์แผ่วเบา และรูปปั้นบางอย่างที่วางอยู่กลางวงเทียน โอ๊ย ปักษาผงะเลือดกำเดาไหล มีคนทำพิธีกรรมบางอย่างที่นี่ ที่บ้านลุงดำราตรีนั่งดื่มน้ำชาร้อนๆ หลังจากฟื้นจากการถูกเข้าทรง ลุงรู้อะไรเกี่ยวกับพิธีกรรมในโรงพยาบาลนั่นบ้างไหม ปักษาถาม เดือนหกวันที่หกเป็นวันที่ประตูระหว่างโลกเปิดออก ลุงดำพูดพลางหยิบถุงตะไคร้ออกมา แล้วทำไมต้องทำทุกๆสามเดือน ราตรีถาม บางพิธีกรรมต้องการพลังงานจากวิญญาณ ยิ่งสะสมมากยิ่งแข็งแกร่ง ลุงดำส่งถุงตะไคร้ให้ราตรี เอาไว้ควบคุมการเข้าส่ง ที่ห้องสมุด ราตรีค้นพบบันทึกเก่าของพยาบาลที่เสียชีวิต หมอคนนั้นแปลกไปเขาไม่เคยแก่ลงเลยตลอด ยี่สิบ ปี ราตรีอ่านบันทึก แสดงว่าพิธีกรรมนั่นเกี่ยวกับการต่ออายุ ปักษาพูดพลางจดบันทึก เสียงกระดิ่งดังแว่วมาจากทางเดิน ทั้งคู่หันไปมอง เด็กชายคนเดิมยืนอยู่ปลายทางเดิน พวกพี่ต้องรีบแล้ว อีกสามวันเขาจะทำพิธีอีก วิญญาณเด็กชายพูดก่อนจะหายไป สามวันนับจากนี้วันที่หก ปักษาพึมพำ เราต้องหาให้เจอว่าพิธีกรรมนั่นคืออะไรก่อนจะมีใครต้องตายอีก ราตรีพูดพลางปรับแว่น ฝนเริ่มตกพรำๆนอกหน้าต่าง เงาดำเคลื่อนไหวผ่านไปอย่างรวดเร็ว ปริศนาในโรงพยาบาลร้างกำลังจะเผยความจริงในอีกไม่ช้า ราตรีนั่งกองอยู่ท่ามกลางเอกสารเก่าในห้องสมุด สายตาจับจ้องที่บันทึกประจำวันของพยาบาลที่เสียชีวิต ปักษาดูนี่สิ ราตรีเรียกพลางส่งบันทึกให้ หก มิถุนายนมีคนไข้เสียชีวิตอย่างประหลาด หมอคนนั้นบอกว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุ ปักษาอ่านบันทึกเสียงเบา แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ ราตรีชี้ที่บันทึก หมอคนนี้ไม่เคยแก่ลงเลยตลอด ยี่สิบ ปี อุณหภูมิในห้องลดต่ำลงทันที ราตรีเริ่มรู้สึกหนาวสั่น อีกแล้วเหรอ ราตรีกำถุงตะไคร้ที่ลุงดำให้มาแน่น วิญญาณพยาบาลปรากฏตัว เธอเข้าสิงร่างราตรีอย่างนุ่มนวล คราวนี้ราตรีดูควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ฉันพยายามจะบอกความจริงแต่ไม่มีใครเชื่อ เสียงพยาบาลดังจากปากราตรี ปักษายื่นมือไปแตะไหล่ราตรี ภาพความทรงจำพรั่งพรูเข้ามา ห้องผ่าตัดในคืนเดือนมิถุนายน เทียนสีดำถูกจุดเป็นวงกลม กลิ่นธูปอวนในอากาศ หมอในชุดผ่าตัดกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างบนเตียงผ่าตัดมีรูปปั้นโบราณวางอยู่ แต่แล้วภาพก็เปลี่ยนไป ปักษาเห็นตัวเองในชุดคนไข้กำลังแอบดูเหตุการณ์บางอย่างในโรงพยาบาลนี้ โอ๊ย ปักษาผงะเลือดกำเดาไหล เมื่อกี้ ผมเห็นตัวเอง นายเคยมาที่นี่เหรอ ราตรีที่กลับมาเป็นปกติแล้วถาม ไม่รู้สิ แต่ความทรงจำนั้นมันคุ้นๆ ปักษาเช็ดเลือดกำเดา ที่บ้านลุงดำปักษาและราตรีเล่าสิ่งที่พบให้ฟัง พิธีกรรมต้องห้าม ลุงดำพูดพลางเคาะไม้เท้า วันที่หกเดือนหก วันที่ดวงดาวเรียงตัวประตูระหว่างโลกเปิดกว้างที่สุด แล้วรูปปั้นนั่นล่ะลุง ปักษาถาม รูปปั้นนางรำ ลุงดำลุกไปหยิบหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง มันเป็นของโบราณที่มีพลังพิเศษ ลุงดำมองปักษาอย่างกังวล เอ็งแน่ใจนะว่าอยากรู้เรื่องนี้ต่อ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมผมถึงเคยมาที่นี่ ปักษาตอบหนักแน่น กลางดึกคืนนั้นปักษานั่งเขียนบันทึกบนหลังคาตึกเช่นเคย วันที่หกเดือนหกพิธีกรรมต้องห้ามรูปปั้นนางรำ และผมในชุดคนไข้ เขาจดทุกอย่างลงในสมุด นายไม่กลัวหรือว่าความจริงอาจจะเจ็บปวด ราตรีถามเบาๆ กลัวสิเจ๊แต่การไม่รู้อะไรเลยมันทรมานกว่า ปักษาตอบ ฝนเริ่มตกพรำๆบนท้องฟ้าดาว เริ่มเรียงตัวเข้าหากัน วันที่หกเดือนหกกำลังใกล้เข้ามา พร้อมๆกับความทรงจำที่หายไป ปักษาและราตรีย่องเข้ามาในโรงพยาบาลร้างยามดึก แสงไฟฉายส่องไปตามทางเดินที่เต็มไปด้วยฝุ่น แผนกคนไข้ในอยู่ชั้นสามใช่ไหมเจ๊ ปักษาถามพลางส่องป้ายเก่าที่ผนัง ใช่ ฉันเจอบันทึกเก่าที่บอกว่านายเคยพักอยู่ห้องสามร้อยหก ราตรีตอบ ทันใดนั้นปักษาก็หยุดชะงัก ภาพความทรงจำแวบเข้ามา เขาเห็นตัวเองนั่งอยู่บนเตียงคนไข้มองออกไปนอกหน้าต่าง โอ๊ย ปักษาเอามือกุมขมับเลือดกำเดาไหลเล็กน้อย เป็นอะไรไหม ราตรีรีบประคองปักษา ผมเห็นมันห้องสามร้อยหก ผมเคยอยู่ที่นี่จริงๆ ปักษาพูดเสียงสั่น ที่ห้องสามร้อยหก ปักษาเดินเข้าไปอย่างช้าๆ กลิ่นยาเก่าๆยังคงอวนอยู่ในอากาศ ตรงนั้นเตียงของผม ปักษาชี้ไปที่เตียงริมหน้าต่าง ราตรีเปิดตู้ข้างเตียง พบสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่ง ดูนี่สิ บันทึกอาการคนไข้ นายนายเคยป่วยด้วยโรคประหลาด ราตรีอ่านบันทึก ปักษาหยิบไม้มะยมที่ลุงดำให้มาขึ้นมาดูมันเรืองแสงเขียวอ่อนๆ จู่ๆภาพความทรงจำก็ทะลักเข้ามาคืน วันที่หกมิถุนายน เขาแอบเห็นพิธีกรรมในห้องผ่าตัด และลุงดำในชุดภารโรงที่พาเขาหนีออกมา โอ๊ย ปักษาทรุดลงกับพื้นเลือดกำเดาไหลแรงขึ้น ปักษาราตรีรีบเข้าไปประคอง พอก่อนอย่าฝืนนึกต่อ ที่บ้านลุงดำปักษานั่งดื่มน้ำชาร้อนๆ มือยังสั่นเล็กน้อย ลุงเคยทำงานที่โรงพยาบาลนั่นใช่ไหม ปักษาถาม ลุงดำถอนหายใจยาว เคาะไม้เท้าเบาๆ ใช่ลุงเป็นภารโรง แล้วทำไมลุงถึงพาผมหนีออกมา ปักษาถามต่อ บางเรื่อง มันต้องรอให้ถึงเวลา ลุงดำตอบพลางลุกไปหยิบกล่องไม้เก่าๆ แต่เอ็งควรเก็บนี่ไว้ ในกล่องคือผ้ายันผืนเก่า มันเคยช่วยชีวิตเอ็งไว้ครั้งหนึ่งแล้ว ที่ห้องสมุดราตรีค้นพบแฟ้มประวัติคนไข้เก่า ดูนี่สิประวัติคนไข้ทั้งหมดถูกเก็บไว้ยกเว้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราตรีพูด ปีที่ผมเคยอยู่ที่นั่น ปักษาพึมพำ แปลกใช่ไหม เหมือนมีใครพยายามลบร่องรอยบางอย่าง ราตรีปรับแว่น ปักษาเปิดสมุดบันทึกของตัวเอง ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น กลางดึกคืนนั้น ปักษานั่งอยู่บนหลังคาตึกเช่นเคย วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลุงดำ ห้องผ่าตัด เขาจดบันทึก นายแน่ใจนะว่าอยากรู้ความจริง ราตรีถามอย่างเป็นห่วง ผมต้องรู้ว่าทำไมความทรงจำถึงหายไป ปักษาตอบ ฝนเริ่มตกพรำๆ พรุ่งนี้คือวันที่ หก มิถุนายน วันที่ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผย แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างห้องผ่าตัด เทียนสีดำถูกจุดเป็นวงกลม กลิ่นธูปวนในอากาศ เราต้องหยุดพิธีกรรมนี้ให้ได้ ราตรีกระซิบ เจอรูปปั้นแล้ว ปักษาชี้ไปที่รูปปั้นนางรำบนเตียงผ่าตัด จู่ๆภาพความทรงจำก็แวบเข้ามา เขาเห็นห้องสีขาว เตียงคนไข้และหน้าต่างบานใหญ่ โอ๊ย ปักษาเอามือกุมขมับ เลือดกำเดาไหล ปักษาอย่าฝืน ราตรีรีบประคอง ผมเห็นห้องแบบนั้นอีกแล้ว แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน ปักษาพูดเสียงสั่น เสียงฝีเท้าดังมาจากระเบียงปักษา และราตรีรีบหลบหลังตู้เก็บของ หมอในชุดผ่าตัดเดินเข้ามา เขาเริ่มจุดธูปและท่องคาถา นั่นมัน ราตรีกระซิบ หมอที่ไม่เคยแก่ ปักษาหยิบผ้ายันที่ลุงดำให้มาออกมา มันเรืองแสงวูบขึ้นมา ภาพความทรงจำอีกชุดทะลักเข้ามา เขาเห็นผ้ายันผืนนี้ มันเคยปกป้องเขาจากอะไรบางอย่าง พิธีกรรมกำลังจะเริ่มแล้ว ราตรีกระซิบ เจ๊ช่วยดึงรูปปั้นออกมาที ปักษาส่งผ้ายันให้ราตรี ผมจะล่อให้หมอไล่ตามผม แต่นาย ราตรีทักท้วง ไม่เป็นไร ผมมีไม้มะยมของลุง ปักษายิ้มมุมปาก ปักษาวิ่งออกไปตะโกนท้าทาย หมอรีบวิ่งไล่ตาม ราตรีฉวยโอกาสแย่งรูปปั้น แต่มันหนักเกินคาด เธอเซ้มลง เสียงกระดิ่งดังแว่วมาวิญญาณพยาบาลปรากฏตัว ให้ฉันช่วยวิญญาณพยาบาลเข้าสิงร่างราตรี ทำให้เธอมีแรงยกรูปปั้นได้ ที่ระเบียงทางเดินปักษาวิ่งหนีหมอไม้มะยมในมือเรืองแสงจ้า หยุดนะ หมอตะโกน แกมัน แต่ก่อนที่หมอจะพูดจบราตรีก็ทุ่มรูปปั้นลงพื้นมันแตกกระจาย เสียงกรีดร้องดังสนั่น ควันสีดำพวยพุ่งพุ่งออกจากรูปปั้น พิธีกรรมถูกทำลาย ที่บ้านลุงดำปักษาและราตรีนั่งดื่มชาอุ่นๆ หมอคนนั้นหนีไปแล้ว ราตรีเล่า คงไม่กล้ากลับมาอีก แต่ผมยังจำไม่ได้อยู่ดีว่าห้องนั้นอยู่ที่ไหน ปักษาพูดเบาๆ บางทีมันอาจจะดีแล้ว ลุงดำพูดพลางเคาะไม้เท้า ที่ไม่ต้องจำทุกอย่าง ปักษามองผ้ายันในมือ อย่างน้อยผมก็รู้แล้วว่าทำไมผมถึงเชื่อเรื่องวิญญาณ ดึกคืนนั้น ปักษานั่งเขียนบันทึกบนหลังคาตึกเช่นเคย ความทรงจำบางอย่างอาจจะหายไปตลอดกาล เขาเขียน แต่สัญชาตญาณในการช่วยเหลือผู้อื่น ยังอยู่ นี่อาจจะเป็นคดีสุดท้ายที่เกี่ยวกับความทรงจำของนายแล้วนะ ราตรีพูด ใครจะรู้ล่ะเจ๊บางทีอาจจะมีคดีอื่น ที่เชื่อมโยงกับอดีตของผมอีก ปักษายิ้ม ฝนเริ่มตกพรำๆไกลออกไปเสียงระฆังวัดดังบอกเวลาเที่ยงคืน จบคดีหนึ่งเริ่มปริศนาใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นราตรีนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในห้องสมุดเช่นเคย ปักษามาดูนี่เร็ว ราตรีเรียกเสียงดัง มีอะไรเหรอเจ๊ปักษาที่กำลังง่วนกับการจดบันทึกเงยหน้าขึ้น อุบัติเหตุบนถนนเลียบเขารถเสียหลักตกเหว คนขับเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุ ราตรีอ่านพาดหัวข่าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปักษาชะงักเมื่อเห็นรูปผู้เสียชีวิต นั่นมัน หมอคนนั้น ราตรีพูดเสียงแผ่ว ที่บ้านลุงดำ ลุงดำนั่งดื่มชาที่ระเบียงบ้าน เป็นอุบัติเหตุจริงๆเหรอลุง ปักษาถาม กรรมมันไม่เคยหลงทาง ลุงดำตอบพลางเคาะไม้เท้า ไม่ใช่วิญญาณแก้แค้น แต่เป็นผลจากการกระทำของเขาเอง ยี่สิบ ปีที่ไม่แก่แลกมาด้วยชีวิตคนอื่น ราตรีพูดเบาๆ ลุงดำถอนหายใจ พิธีกรรมต้องห้ามมันมีราคาของมัน ที่โรงพยาบาลร้างปักษาและราตรียืนอยู่ในห้องผ่าตัดที่ถูกทำลาย เศษรูปปั้นหายไปหมดแล้ว ราตรีสังเกต วิญญาณพยาบาลปรากฏตัวครั้งสุดท้าย แต่คราวนี้ดูสงบกว่าเดิม ขอบคุณนะ วิญญาณพยาบาลพูด ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย ราตรียิ้มให้พวกเราต่างหากที่ต้องขอบคุณ วิญญาณพยาบาลค่อยๆจางหายไปพร้อมกับกลิ่นยาเก่าๆที่เคยวนอยู่ ที่ห้องสมุดราตรีปิดหนังสือรวมคดีที่ไขไม่ได้ คดีนี้คงต้องย้ายไปอยู่หมวดคดีที่ถูกไขแล้ว ราตรีพูดยิ้มยิ้ม แต่ยังมีอีกหลายคดีที่รอให้พวกเราไข ปักษาพูดพลางเปิดหน้าถัดไป นายไม่อยากรู้หรือว่าห้องที่นายจำได้มันอยู่ที่ไหน ราตรีถาม บางทีการไม่รู้ทุกอย่างก็ดีเหมือนกันนะเจ๊ ปักษายิ้ม มันทำให้เรามีเรื่องให้ค้นหาต่อไป กลางดึกคืนนั้น ปักษานั่งเขียนบันทึกบนหลังคาตึกเช่นเคย คดีพิธีกรรมต้องห้ามจบลงด้วยกฎแห่งกรรม เขาเขียน แต่ปริศนาในความทรงจำของผมยังคงรอให้ไขต่อไป อย่างน้อยคราวนี้เราก็ช่วยให้วิญญาณได้ไปสู่สุคติ ราตรีพูด ใช่ ปักษาพยักหน้า แถมยังได้รู้ว่าทำไมผมถึงมีพลังพิเศษแบบนี้ ลมพัดเย็น พาเอากลิ่นดินหลังฝนตกมา เอาล่ะ ราตรีลุกขึ้น พรุ่งนี้มีคดีใหม่ รออยู่ อืม ปักษาพยักหน้า แต่ก่อนอื่น ไปกินบะหมี่กันไหมเจ๊ เดี๋ยวเถอะ ไอเด็กเวร ราตรีหัวเราะ เมื่อไหร่จะเลิกกินบะหมี่ซองสักที เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังในความมืดจบคดีหนึ่ง เริ่มปริศนาใหม่ เพราะในเมืองนี้ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่รอการไขปริศนา